แห่งนี้ครับ คู่แรกนี่ เป็นการชกกันในพิกัด หกสิบ กิโลกรัม ครับ เป็นการพบกันระหว่างสี่เอาละครับมาชมยกที่หนึ่งครับ มุมแดงนี่ซีวานครับน้ำเงินนี่เป็นชนะสิทธิ์ ระฆังเริ่มครับวันนี้ผมพันว่าที่พันตำรวจเอกสิดินใจกระโทกครับรับหน้าที่ผู้บรรยายครับ เอาละครับยกแรกนี่มาดูเชิงกันสักนิดหนึ่งครับเอาละครับออกวางแข้งซ้ายชนะสิทธิ์ครับทางด้านของซีวานก็โต้ด้วยซ้ายเหมือนกันครับ ซีวานเดินหน้าขยับขยับนะครับโดนชนะสิทธิ์สกัด โดยลูกถีบนี่ครับออกแข้งซ้ายครับซีวานโต้โดยแข้งขวาเหมือนกันครับที่หน้าขา เป็นการทักทายครับมวยสามยกนี่ คงจะไม่มีการดูเชิงกันมากฮะ เอาละครับวางแข้งซ้ายสักทีหนึ่งครับ สีวันออกซ้ายเหมือนกันครับลำตัว ก็ยังติดกาดอยู่เหมือนกันครับ ขยับขยับครับชนะสิทธิ์ออกมาลูกนี้ชนะสิทธิ์ออกแข้งขวาสีวันฮุกด้วยซ้ายสักทีหนึ่งอะ ขยับขยับเอาละสีวันเดินหน้ามา ต่อยท้องนะครับเอาครับชนะสิทธิ์ตีเข่าขวาสีวานโต้ด้วยเข่าขวาเหมือนกัน ยกแรกแค่นั้นเองครับเอาละครับสีวานออกแข้งขวาเอ้ยซ้ายมาเกือบถึงใบหน้าครับซ้ายขวาครับชกหมัด สีวาน มาไม่มีกลัวครับออกแข้งซ้ายครับทางด้านชนะสิทธิ์โต้ด้วยขวาเหมือนกันครับที่ขาครับ มาชนะสิทธิ์ต่อยว่ายังไม่เข้าเป้าครับสีวานก็โต้ ซ้ายที่ท้องกันเอาครับจะชกใบหน้าโอ้โหครับ ลูกนี้ซ้ายตรงๆครับสีวานอัดด้วยเข่าขวา ชนะสิทธิ์โต้ โดยแข้งซ้าย อาวุธมวยไทยนี่ดูเนียนตาเหมือนกันครับทางด้านของสีวาน ชนะสิทธิ์เข่าขวาครับสีวานจะ ตีหน้าขาชนะสิทธิ์ตีเข่าขวาไปที่ลำตัวครับ สีวานขยับขยับนะ เอาละทีมสกัดสักทีหนึ่งสีวานต่อยด้วยซ้ายมาเข้าที่ใบหน้าครับ ฮุกด้วยซ้ายชนะสิทธิ์ ออกขวายาวๆยังไม่โดนครับ ชนะสิทธิ์แกงกรูมวยไทยนี่มาก็ค่ายก็อยู่ที่กระทู้เราเนี่ยฮะโรงแรมเดอะพาฮะ โดยเซียนเน่งฮะ ซึ่งก็ได้รับใบอนุญาตเป็นโปรโมเตอร์ครับหมาดๆเหมือนกันครับ เอาละครับ ลูกหนักหน่วงก็ยัง ไม่เป็นที่เอาละครับมาเตะ ขวาล่างขึ้นซ้ายบนใบหน้าชนะสิทธิ์ โอ้ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับซีวานเนี่ย โอ้ครับถีบซ้ายเอาละครับชนะสิทธิ์ฮุกซ้าย ยังไม่โดนจังครับ ซีวานออกแข้งขวาชกซ้ายขวาชนะสิทธิ์โต้ด้วยซ้ายเอาละครับฮุกซ้ายเหมือนกันครับชนะสิทธิ์ หมดยกที่หนึ่งฮะ วาน ทีทีวายมวยไทยมุมแดงครับ โอ้ครับออกมามาสาวหมัดซ้ายขวาแล้วโอ้ยครับ มีซ้ายหนักๆโอ้เตะขาลูกนี้มาชนะสิทธิ์ถึงกับลงไปให้กรรมการนั่งนับแล้วครับ โอ้ครับ ลูกหนักหน่วงซีวานนี่ไม่ธรรมดาครับ โอ้ครับ ดูจะพยุงตัวรอดไหมยกที่สองครับ ซีวานเข้าไปฮุกซ้ายขวาครับ ขึ้นบนซ้ายขวาเอาละครับ พยายามปัดป้องโต้ด้วยเข่าเหมือนกันครับชนะสิทธิ์ซีวานตีเข้าขวาครับ มาฮุกซ้ายลูกนี้โอ้ต่อยซ้ายมาใบหน้าซ้ายแล้วเตะลำตัวโอ้ยครับมาเป็นพายุทีเดียวครับซีวานนะครับ หัก เหลี่ยมเบาๆของชนะสิทธิ์มา ฝืนหรือยังเนี่ยดูเหมือนเป๋ๆเหมือนกันนะเอาละครับออกฮุกซ้ายฮุกขวาโอ้ยครับเปิดเป็ดป้องอย่างเดียวครับมาดูว่ายังมีโต้หรือเปล่าครับ ตีเข้าขวาโต้ครับอืม ถ้ากันอย่างเดียวถ้าไม่โต้นี่ก็อยู่ดุลพินิจกับกรรมการแล้วครับเอาละครับออก ยิงหมัดซ้ายครับ ซีวานนี่ดุเหลือเกินครับมายกที่สองเนี่ย โอ้โหขยับขยับฮะ ดูดูเหมือนจะฟื้นแล้วครับชนะสิทธิ์เอาครับฮุกซ้ายเหมือนกันครับซีวานต่อยซ้ายตรงๆครับมีโต้เหมือนกันครับชนะสิทธิ์ถีบสกัดซีวานออกไปชกหมัดซ้ายใบหน้า โอ้ฟันด้วยศอกซ้ายครับโอ้ครับซีวานฟันศอกซ้ายอีกครั้งครับ ดูเหมือนจะฟื้นแล้วครับชนะสิทธิ์เอาเดินบ้างฮะเตะด้วยขวาลำตัวเอาครับขยับมามาลูกนี้ มีล้มลงไปของทั้งคู่ฮะ ครับฮุกซ้ายครับถีบสกัดครับทางด้านชนะสิทธิ์แกงกะลูมวยไทยครับโดน หนึ่งสองที่ใบหน้าเหมือนกันครับแข้งซ้ายขึ้นสูงสีวานเอาแล้วครับศอกลูกนี้เอาครับ จะหมดไหมนะครับดูสีวานขยับถอยครับชนะสิทธิ์เดินหน้าครับโอ้เตะขาล่างลูกนี้มา มีเป๋ครับนิดนิดนะฮะ โอ้ครับ ต้องพี่เลี้ยงบอกเดินครับชนะสิทธิ์ออกมาดูฟื้นแล้วครับ มาต้นยกนั้นโดนนับมาโดนขาล่างอีกสักทีหนึ่งฮะ ชนะสิทธิ์ เดินหน้าครับ คู่แรกของมวยวันนี้ก็มันแหละครับ แข้งขวาครับโดนโต้ด้วยขวาเหมือนกันครับ ต่อยขวาลูกนี้ไม่โดนฮะ สีวานฮุกซ้าย ขวา เอาละครับ ขยับขยับออกแข้งซ้ายครับชนะสิทธิ์ทีมสกัดเนี่ยเป๋เหมือนกันครับซีวานนะครับโอ้ฟันด้วยศอกซ้าย อ่าลูกนี้เป็นอ๋อครับ ชนะสิทธิ์เดินแลกศอกครับ อืมฮะพี่เลี้ยงบอกเดินครับต้นยกโดนนับเอาละครับต่อยซ้ายขวาใบหน้าตีเข่าขวาตีเข่าขวาครับชนะสิทธิ์เอาละครับพลิกเหลี่ยมตีเข่าซ้ายครับ โอ้ยครับตีเข่าขวาครับชนะสิทธิ์ออกแกเข้าซ้ายโอ้เข่าซ้ายเน้นๆนะ โอ้ยครับ ดูซีวานนี่เร่งในต้นๆจะออกบทยกที่สอง โอ้มาดู ภาพช้าครับ โดนต้นยกนี่ทางด้านของซีวานเดิน เร่งฮะ มาเกือบเอาตัวไม่รอดครับแต่ไปปลายยกนี้ทางด้านของ ชนะสิทธิ์นี่ฮึดครับ เอาละครับระฆังเริ่มยกที่สามครับ ยกสุดท้ายครับในยกที่สองนั้นชนะสิทธิ์ โดนไปหนึ่งนับครับ ต้นยกนี่มาเป็นของซีวานแล้วครับปลายยกชนะสิทธิ์มาครับเอาละครับไม่มีอะไรต้องเสียหรอกครับชนะสิทธิ์ยกที่สามครับ ชนะสิทธิ์แกงการูมวยไทยซีวานทีวาย มวยไทย ออกมายกสามชนะสิทธิ์ต้องเดินครับมาแต่ลูกนี้โดนหักเหลี่ยมล้มลงครับ ถีบซ้ายซีวานจะต่อยหมัดออกแข้งซ้ายเข้าลำตัวเหมือนกันครับ ชนะสิทธิ์เดินป้องแล้วเดินเข้าแลกหมัดนะ เอาละครับ ตีเข้าขวาแล้วพลิกเลี้ยวโอ้โหทิ้ง ของทางด้านซีวานล้มบงกลางเวทีครับอ่ามาพี่เลี้ยงครับเสีย ทางทีมงานเสียเน่งเสียออสนี่กระตุ้นครับบอกให้เร่งฮะตีเข่าซ้ายครับทางด้านของชนะสิทธิ์ตีเข่าขวาตีเข่าซ้ายครับโอ้ครับอ่อนหรือเปล่าครับแทงเข้าซ้ายสามดอกครับ แทงเข้าซ้ายเข้าซ้ายเข้าซ้ายครับอืมโอ้ ยกนี้ทางด้านชนะสิทธิ์ฟื้นขึ้นมาครับ ซีวานเร่งยกหนึ่งยกสองเนี่ยมาดูยกสามจะเป็นยังไงฮะ หมดหรือเปล่าครับชนะสิทธิ์เดินครับ ต่อยพลาดลูกนี้มาออกแข้งซ้ายได้ครับซีวานชนะสิทธิ์เข้าประกบตีเข้าซ้าย ตีเข้าซ้าย หักเหลี่ยมหาเหลี่ยมหามุมตีเข้าซ้ายโอ้ครับลำตัวครับเน้นเน้นนะโอ้ครับ เอาละครับมายกนี้นี่ดูทางด้านซีวานโรยไปครับ ชนะสิทธิ์ ต้องเดินแล้วครับพี่เลี้ยงบอกให้เดินขยับเข้าไป ซีวาน เตะล่างซ้ายสักทีหนึ่ง ชนะสิทธิ์เดินครับหวังจะประกบนะครับหาเหลี่ยมตีเข่าขวาเข้าขวากลางหลังครับ โอ้ครับ มันจริงๆครับแค่คู่แรกเท่านั้นนะฮะ ขยับเข้าไปหาโอ้แม่จะจระเข้ฟาดหางครับ ชนะสิทธิ์เข็นก่อนครับ เอาละครับฮุกซ้ายทีหนึ่งครับซีวานต่อยซ้าย ชนะสิทธิ์เข้าประกบ เอาละครับทีบ เอาละครับ มายกสาม จะเร่งแซงทันไหมครับยกสามท้ายๆยกครับ ตีเข้าซ้ายโอ้เล่าเข้าซ้ายสองสามดอกสี่ครับห้าโอ้ยลำตัวโอ้ครับซีวาน โอ้ครับ เดินแทงเข่านี่ เต็มเต็มทุกดอกครับเข่าซ้ายของชนะสิทธิ์นี่โอ้โหครับ สีวานต้องถอยครับประคองตัวขยับหนึ่งสองซ้ายขวาบนสีวานมองชนะสิทธิ์ตีเข้าซ้าย โอ้ครับ เล็งผ่านหรือไม่ผ่านครับ ยกที่สามยกสุดท้ายครับ โอ้ยออกแข้งขวาทีหนึ่งชนะสิทธิ์ เดินเดินสีวานเตะไม่โดนครับเวือดลูกนี้ ทีบซ้ายโอ้ยกระเด็นไปที่มุมครับส่งไปที่มุมน้ำเงินเอาละครับลุกช้าครับ โอ้เอาครับหมดยกที่สามครับมาขอเสียงตบมือให้ทั้งคู่ครับตรงนี้ครับมันเหลือเกินฮะ มาดูผล การตัดสินครับโดยคะแนนครับคู่แรกครับ ซีวานทีวาทีวายมวยไทย นะครับ มุมแดง
From the red corner,
โอ้เป็นชนะสิทธิ์ครับ มาแซงผ่านครับ
Chanasit Kangaroo Muaythai.
โอ้ครับ คู่แรกนี่มา ดูเหมือนป้อแป้ป้อแป้ในช่วงต้นยกแรกยกสองครับ แต่มาทำปลายยกสองกับยกสามทั้งยกครับเหมา มานี่เสียออสฮะ ออสเดอะพาครับขึ้นให้กำลังใจ มวยในค่ายครับ ตอนนี้ก็น้องชายครับเซียนเน่ง ซึ่งเป็นหัวหน้าค่ายมวยแกงกะรูมวยไทยครับ